บ่น่าเฮ็ด บ่น่าทำกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเลย สวัสดีครับ พี่น้องมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ เอฟ ซี อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งสู่คู่สู่คน มาพ้อมาพบกันยามเช้าครับ วันที่ สิบห้า เนาะพี่น้องเนาะ เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับช่องไทยสีเกตชาแนล จังใดจังว่าบ่น่าเฮ็ด จังใดจังว่าบ่น่าทำกับอีหล่าน้อย มื้อคืน อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ตอนออกแสดงโชว์ ช่วงร้องเพลงแม่ฮ้างน้อย ถืกชายปริศนา ด้วยความคลั่งไคล้ศิลปิน หรือด้วยความเมา ก็บ่จักเนาะ ก็ไปดึงไปจ่องอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เฮ็ดให้ไอ้ทางด้านพ่อฮักอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ต้องลากคอออกมาให้เจ้าหน้าที่ดูแล นี่เป็นเหตุการณ์หลายครั้งหลายคราครับ เกิดขึ้นกับหลายศิลปินหลายวง ที่บ่อาจหลีกเลี่ยงได้กับ เอ่อ คนที่มึนเมาเนาะ คนที่มึนเมาหน้าเวที ดีแน่ที่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่มีบอดี้การ์ด โดยที่บ่ต้องจ้าง คือศิลปินคนอื่นๆที่ว่าดังในระดับประเทศ ศิลปินที่ดังในระดับประเทศมีการ์ดส่วนโตเนาะ มีการ์ด จ้างการ์ดมาดูแลโดยเฉพาะก็มี แต่สำหรับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่มีการ์ดทุกสถานที่ นั่นก็คือบ้านฮักต่างๆ บรรดาพ่อฮัก สิไปปกป้อง สิไปดูแลอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งทุกสถานที่ที่ไปทำการแสดง นี่คือสิ่งที่ดี นี่คือสิ่งที่งาม สำหรับความฮักความแพง ที่มีให้กับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง นี่คือสิ่งที่ ที่บ่เคยปรากฏกับศิลปินผู้ใด ที่สิมีแฟนคลับ เอฟ ซี นี่มาให้การซัพพอร์ต มาให้การสนับสนุน โดยบ่มีเงื่อนไข หัวใจดวงเดียวกัน มื้อคืนก็ถือว่าเป็นบ้านฮักฟ้าใสเนาะ เอาหัวใจไปเต็มๆ เอาใจไปเต็มที่ครับ สำหรับความฮักความแพงที่มีต่อลูกต่อหลาน ต่อลูกเต้า อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ถือว่าเป็นศูนย์หน้าตัวจี๊ดแห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นศูนย์หน้าตัวจี๊ด เป็นศูนย์หน้าตัวเป้า ที่มีแฟนคลับ เอฟ ซี มากมายให้การสนับสนุน ให้การซัพพอร์ต พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำยังจำบรมครูเนาะ ทางด้านลิเก อยู่ทางกำจังหวัดชัยนาทได้บ่ครับ ที่ได้เอาพระสมเด็จมาให้อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เอามาให้พ่อยงยุทธ เพิ่นได้กล่าวเอาไว้ว่า อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่หนึ่งในล้าน หนึ่งในสิบล้าน เป็นคนที่หายาก เป็นศิลปินที่หายากที่สุด บ่มีไผคืออีกแล้ว สิมีไผคือก็หาคือยากว่าซั่นเถาะ สิบปีนี่สิได้หาได้บ่ ที่สิมีศิลปินคือจั่งอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ศิลปินที่มาบ่ถึงเดือนดังเปรี้ยงปร้างในระดับประเทศ เป็นที่ฮู้จัก เป็นที่ฮัก เป็นที่แพง มาบ่ทันฮอดสองปีมีแฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วโลก ให้การซัพพอร์ต ให้การสนับสนุน มีบ้านฮักหลายหลังที่คอยดูแล ที่คอยซัพพอร์ต ด้วยหยังครับ ด้วยบารมี ด้วยคุณงามความดีที่เคยสั่งสมมา บ่มีศิลปินคนใดในยุคนี้ครับ ที่สิคืออีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง มีหลายๆคอมเมนต์ว่าเกิดหกสิบเจ็ดสิบปีก็บ่เคยพบเคยพ้อศิลปินแบบนี้ บ่เคยเบิ่งหมอลำก็ได้มาเบิ่งหมอลำ ย้อนอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง นี่ล่ะศูนย์หน้าตัวจี๊ด ศูนย์หน้าตัวเป้า เร็วๆนี้เฮาก็สิได้เห็นผลงานสาวส่ำน้อยคอยฮัก ก่อนสิมาเป็นสาวส่ำน้อยคอยฮักก็ไปเชียร์ศูนย์หน้าของทางกำสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะ หมิวรัชดาพร ออกซิงเกิล สิบแปด ตุลาคมนี้ครับ ใกล้ๆสิฮอดสิปล่อยออกมาแล้วครับ เทิงบาปเทิงคิดฮอด ก็ถือว่าเป็นศิลปิน เป็นศิลปินหนึ่งเดียวคือกันครับ ที่เข้ามาใน เอ่อ ในค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด แล้วได้รับความสนอกสนใจ ถึงแม้ว่าจะมีอายุสักน้อย ประสบการณ์มากมายหลายปี เห็นบ่ครับ กว่าจะเด่นกว่าจะดังได้ หลายผู้หลายคนต้องใช้เวลาสั่งสมมาเป็นหลายสิบปี แต่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ เข้ามาอยู่ในแวดวงการของหมอร้องหมอลำบ่จักปี มีกระแสนิยม มีผู้ชม คอยสนับสนุนมากมาย มีการ์ดหน้าเวทีนี่บ่ต่ำกว่า ยี่สิบสามสิบ คน ที่เป็นทีมงานบ้านฮักต่างๆ คอยดูแลความปลอดภัย ดังนั้นผู้ใดคิดฮ้ายกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ในทางที่บ่ดิบบ่ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลัง เฮาสิเห็นได้ว่าหลายหลายผู้หลายหลายคน ต้องมีอันเป็นไป บุญบารมีมันแตกต่างกันครับ วาสนาแต่ละคนกะแตกต่างกัน เฮ็ดในแบบเดียวกัน แต่ความชอบของ เอ่อ ความนิยมชมชอบบ่คือกัน ถึงแม้จะร้องเพลงเดียวกัน แต่เสน่ห์ของท่านผู้ชมผู้ฟังที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งนี่ มันก็คนละแบบครับ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากต้อนไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับ เรื่องอย่าหาทำกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาแยง พ้อกันคลิปหน้าครับ สบายดีครับผม